ว้าว ไม่รู้มาก่อนเลยว่าโลกใต้ทะเลจะสวยงามขนาดนี้ สวยเหลือเกิน เอ้าอะไรอะ มันฝรั่งทอดหมดแล้วเหรอ ได้ยังไงกัน หนูหิวอะ โอ้ มาจัด challenge ทำอาหารกันเถอะ และนี่คือแบบทดสอบแรกของทุกคน อะไรนะ ยังไม่เข้าใจเลย เอาล่ะ ทีมทะเลก็น่าสนใจ มีพื้นที่สำหรับจินตนาการ เราจะทำเค้กสายรุ้งให้ไมลี่ จากเค้กหลากสีหลายชั้น สิ่งสำคัญคือต้องมีครีมชีสทุกชั้น ต้องบีบเยอะๆ เพื่อทำให้เค้กชุ่มฉ่ำและอร่อยยิ่งขึ้น โอ้ใช่แล้ว สมบูรณ์แบบ จากนั้น ก็เพิ่ม ส่วนผสมที่มีรสหวานลงในครีม และโบล่า ใช่ เด็กน้อยของเราต้องถูกใจครีมเบอร์รี่แน่นอน มันมีสีฟ้าเหมือนน้ำทะเล และจากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบ และต่อไปวาดสาหร่ายหยักๆที่สวยงาม ได้เวลาของคุกกี้ ใส่ลงไปแล้วก็ปั่นให้ละเอียด โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น คุณย่าช่วยด้วย โอ้ใจเย็นๆนะจ๊ะเชฟ ทุกอย่างเรียบร้อยดี หายใจลึกๆ ใช่แล้ว มันเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เอาล่ะ ถึงเวลาที่ย่าต้องเตรียมอาหารแสนอร่อยให้กับหนูน้อยแล้ว ก่อนอื่น ย่าจะทำกระดองเต่าจากเปลือกแตงโม และไข่มุกด้วย และจากนั้นก็เพิ่มองุ่นและก็ผลเบอร์รี่เยอะๆ เยี่ยมมาก และมีบลูเบอร์รี่ก็ไม่เสียหาย จากนั้นครึ่งที่เหลือย่าจะแกะสลัก เท่านี้เต่าของเราก็พร้อมแล้ว มีขาไว้ว่ายน้ำ เสร็จแล้วล่ะจ้า เต่าทะเลของย่า โอ้คุณย่าอัจฉริยะไปเลย ก็ได้ก็ได้ ย่าพูดถูก ผมต้องเริ่มเหมือนกัน เอาล่ะ ผมจะทำหมากฝรั่งให้น้องสาว ก่อนอื่นต้องกินสักหน่อย มันหวานจัง ต้องเคี้ยวให้เข้ากัน และจากนั้น เอาออกมา และปั้นให้เป็นสิ่งที่เราต้องการ อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยเดี๋ยวจะได้เห็นแล้ว โอ้พระเจ้า อย่าแหยงที่สุดเลย ก็แล้วแต่ฮะ ตอนนี้ผมจะปั้นปลาหมึกยักษ์สุดเท่จากหมากฝรั่ง โอ้เหนื่อยนิดหน่อยแล้ว และจากนั้นก็เพิ่มผงหมักฝรั่งด้วย ต้องเป็นสีฟ้า สวยเหลือเกิน ผมทำเสร็จแล้วล่ะ คุณย่า โอ้ยนั่นมันสัตว์ประหลาดน้ำลาย เชฟ ทำให้ย่ากลัวงั้นเหรอ โอ้ย่าจะเป็นลม โอ้คุณย่าน่าสงสาร นี่แค่หัวฉลามเอง เอาหัวฉลามที่เค้กเท่านี้ก็ลองได้แล้วคุณย่าฮะ ใช่แล้วจ้ะใช่แล้วกินให้อร่อย ว้าวเค้กสวยจังเลย ฉลาม โอ้ มันคือครีม อะไรกันเนี่ย ฉลามก็เป็นของขวัญสุดพิเศษจากเชฟ มันเหมือนจริงมากเลย
Wow.
มาลองกันเถอะ วิเศษมาก ส่วนเค้กก็เป็นสายรุ้ง หยุดกินไม่ได้แล้ว ทั้งสวยและก็อร่อยมาก ทีนี้ก็มาลองเต่าน้อยกันเถอะ กระดองใหญ่จังเลย ว้าวมีแตงโมสุดโปรดของหนูด้วย แตงโมหวานฉ่ำมากๆหนูพอใจ โอ้นี่คือปลาหมึกเหรอ แต่ว่าทำไมเหนียวจังเลยอะ อ๋ออย่าบอกนะมันคือน้ำลาย เอาล่ะผู้ชนะก็คือคุณย่า โอ้จริงเหรอจ๊ะเย่ สวัสดีเพื่อนๆอย่าบอกนะว่าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเกม Multi Do Sauce นะฉันชอบซูชิและก็โดนัทมากๆเพราะงั้นฉันเลยเล่นมันทุกวันมาเข้าร่วมกับฉันสิ ใช่แล้วต้องสนุกมากแน่ๆ เอาล่ะ แบบทดสอบใหม่ของทุกคนก็คือหุ่นยนต์ ได้เลยจ้ะไมลี่ เอาล่ะ ย่าจะใช้ส้มโอ มันให้พลังงานและวิตามินมากมาย หั่นส้มและจากนั้นก็เลมอนและกีวี โอ้ย่านี่คิดได้เจ๋งจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลย จากนั้นก็คั้นน้ำผลไม้ และต่อไปก็ใส่เจลาตินลงไปด้วยและผสมให้เข้ากัน ทีนี้เทน้ำผลไม้ลงในแม่พิมพ์ และเราจะทำเยลลี่ แค่ต้องรอนิดหน่อยเพื่อให้มันเซ็ตตัว ใช่แล้วคุณย่าผมช่วย เควนตินไม่เป็นไรย่าทำได้นะ ผมมีไอเดียดีๆแล้ว ในกระเป๋าเป้ของผมเต็มไปด้วยช็อกโกแลต และผมจะสร้างงานของผมด้วยช็อกโกแลตเป็นหุ่นยนต์ให้น้องสาว แค่เอามาประกอบกัน แต่ว่าชิ้นนี้ผมจะเก็บไว้เอง ใช่แล้วอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว นี่ไง ดูสิ คุณย่า ดูสิฮะเจ๋งใช่ไหม โอ้ย ดูสิว่าเชฟทำอะไรอยู่ นี่คือเค้กหุ่นยนต์สุดเจ๋ง เห็นแล้วว่าทุกคนตะลึงไปเลย แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ ต้องเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ และทุกอย่างก็จะพร้อม ต้องมีขา มีตา และส่วนล่างด้วย รู้อะไรไหม ฉันตัดสินใจแล้ว มันต้องมีหัวใจ หูและรอยยิ้มที่ร่าเริง เป็นไง ชอบไหม ในความคิดของฉันมันช่างสมบูรณ์แบบ ไม่เลวเก่งมากจ้ะ เยลลี่ของย่าก็พร้อมแล้วเหมือนกัน เอาใส่จาน เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว อะไรกันเนี่ย ทุกคนเก่งมาก สิ่งแรกที่หนูอยากลองก็คือหุ่นยนต์ช็อกโกแลต โอ้ใช่ อร่อยจังเลย ในนี้มีช็อกโกแลตสุดโปรดของหนู ขอบคุณนะคะพี่ชาย หนูพอใจมากๆ หยุดกินไม่ได้แล้ว เออ ไปกันต่อ โอ้โห เยลลี่น่ารักจัง นี่มันคือรสส้ม ส่วนอันนี้ โอ้ย เลมอนเปรี้ยวปรี๊ดไม่ หนูขอผ่าน เปรี้ยวเกินไป หนูจะไม่กินแล้ว โอ้โห นี่มันคือหุ่นยนต์ที่เป็นเค้ก เหลือเชื่อ อร่อยมากๆ แต่ผู้ชนะก็คือ พี่เควนติน เย้ยูผมตั้งใจมาก เรากำลังเริ่ม challenge ทำอาหาร และผู้เข้าแข่งขันของเราพี่สาวเมลิซ่าปรมาจารย์ด้านอาหารเชฟ และไม่ใช่มีแค่นี้นะ ยังมีคุณย่าสุดที่รักของเราด้วย มาดูกันว่าหนูน้อยไทเลอร์ของเราต้องการอะไร ผมคิดออกแล้วผมต้องการอะไร มาเริ่มกันที่เค้กฮะ ลงมือเลยทุกคน ไอเดียดีมากไทเลอร์ ฉันจะเริ่มก่อน ฉันรู้วิธีทำเค้กที่ดีที่สุด ฉันมีเค้กและวิปครีม มาเริ่มประกอบเค้กกันเลย จากนั้นใส่ลงไปในโถแก้วทรงกลม และต่อไปก็ใส่ขนมรูปปลาหอย ปลาดาวและสาหร่าย จากนั้นเทเจลลี่สีฟ้าลงไป ใช่แล้ว และต่อไปก็รอสักหน่อย แค่ไม่กี่นาที เสร็จแล้ว มาลองเช็คเจลลี่ของเรากัน มันเซ็ตตัวพอดี เค้กชิ้นแรกออกมาน่าทึ่งสุดๆ โอ้ เชฟยังมีเจลลี่เหลืออยู่ น่าสนใจ แบ่งให้ย่าบ้างได้ไหม นี่มันเจลลี่ของฉันนะ แบ่งย่าบ้างสิ ย่าต้องการแค่นิดหน่อยเท่านั้น เอาขึ้นมา โอ้ เอาไปเลย เพราะคุณย่าฉันก็เลยล้ม ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ตอนนี้ฉันต้องไปด้วยเจลลี่ ฉันจะไม่ลืมเรื่องนี้ โอ้ไม่เอานะ ย่าจะทำของตัวเองก็ได้ ย่าจะใช้น้ำผึ้ง มันก็เหนียวเหมือนเจลลี่ แล้วเมลิซ่าทำอะไรอยู่ ตัดเค้กเป็นรูปร่างที่ต้องการ ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่คือส่วนที่เราไม่ต้องการ เอาออกไปให้หมด ต้องทำให้เป็นทรงกลม จริงเหรอ งั้นย่าจะเอาไว้เองนะ ย่าต้องการเพื่อใช้ทำเค้ก เอามาคลุมขวดน้ำผึ้งกัน และจากนั้นก็ราดน้ำเชื่อมสีเหลือง เยี่ยมมาก ออกมาสดใสและก็น่ากินสุดๆ ดีงาม เอาล่ะตัดมัชเมลโล่ส่วนที่เกินออก เอามากินได้นะ และก็ต้องคลุมเค้กของฉันด้วยมัชเมลโล่ และเว้นวงกลมเล็กๆไว้ข้างหน้า โอ้ยสวยจังเลย เชฟเป็นยังไงบ้าง เค้กของฉันน่าสนใจกว่าแน่นอน เทครีมลงไปที่แม่พิมพ์ และจากนั้นก็วางชั้นเค้กเจลลี่ ครีมอีกครั้งหนึ่ง และชั้นเค้ก และเอาแม่พิมพ์ออก กลายเป็นเค้กชิ้นเล็ก และราดน้ำเชื่อมสีฟ้า เอาให้ทั่วเค้ก ประกอบเค้ก และนี่คืองานศิลปะ โอ้โห เชฟ เค้กของเธอน่าทึ่งจริงๆ เหมือนหลุดมาจากใต้ทะเล อย่าแตะต้อง เอามือออกไปเดี๋ยวมันจะพัง ตกแต่งให้เสร็จ โอ้ไม่เอานะส่วนย่ามีเค้กรูปผึ้งน้อยมาเพิ่มปีกและก็เขากัน น่ารักมาก ไม่เลว ส่วนฉันทำเค้กรูปแกะ ต้องมีเขาหูใบหน้าและอุ้งเท้าจิ๋วๆพ่อออกมาน่ารักมากๆเลย เราทำเค้กได้เจ๋งจริงๆ ไทเลอร์นี่เป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุด ขอให้อร่อยนะ โอ้โห ทุกก้อนดูสุดยอดจริงๆ เริ่มจากก้อนไหนดีอะใช่แล้ว ผมจะลองจากเค้กนี้ มีเจลลี่ชิ้นใหญ่ มีเค้ก2ชิ้นแน่ ชิ้นหนึ่งใหญ่กว่าอีกชิ้นเล็กกว่า ลองกัน อร่อยมากๆเลย เหลือเชื่อ เป็นการเริ่มต้นที่ดี ต่อไปอะไรอะ มาลองเค้กผึ้งกันเถอะ โอ้โห ข้างในมีน้ำผึ้งด้วย น่ากินผมชอบน้ำผึ้งมากๆ นี่มัน น้ำผึ้งหวานแล้วก็หนืดดีจัง อร่อยจริงๆ ทีนี้มาลองเค้กชิ้นสุดท้ายกันเถอะ น่ารักดูเหมือนแกะน้อย ลองคำหนึ่ง อร่อยมาก แต่ใครเป็นผู้ชนะ เป็นการเลือกที่ยากมากเลย ผมเลือกแล้ว ผู้ชนะคือเชฟ เค้กของเธออร่อยที่สุด ใช่ ฉันรู้ว่าไทเลอร์ต้องชื่นชมในความพยายามของฉัน และตอนนี้ผมหิวมากๆ ทำแซนด์วิชให้ด้วยนะครับ นี่ฟังอยู่หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย ผมอยู่ตรงนี้นะ ทำแซนด์วิชให้ผมเดี๋ยวนี้ โอเค โอเค ไทเลอร์ เริ่มจากอะไรดี โอ้อกไก่ เยี่ยมเลย นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ เราจะทำเป็นขนมปัง ผ่าตามยาว และจากนั้นใช้ที่แรปห่อ และก็ทุบๆ และต่อไปใส่พริกไทยและก็เกลือ จากนั้นเอาไปชุบแป้ง ไข่ และเกล็ดขนมปัง และเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆ เชฟ ครั้งนี้ฉันต้องชนะแน่นอน ใครเป็นคนบอก ฉันไม่ยอมให้คนอื่นชนะหรอก ขอบคุณสำหรับไส้กรอกเมลิซ่า ฉันต้องการมันเพื่อทำแซนด์วิชพอดี ผ่าไส้กรอกตามยาว และก็มาหั่นผักกัน หั่นมะเขือเทศ จากนั้นอะโวคาโด และต่อไปมาทอดไส้กรอกกัน ทอดให้สุกทั้งสองด้าน ใส่เนย ใส่ขนมปัง2แผ่น แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปในกระทะเดียวกัน และจากนั้นก็ใส่ไข่ เพิ่มชีสนิดหน่อย มะเขือเทศ อะโวคาโด ซอส และก็พับให้เหมือนแซนด์วิช เท่านี้ก็เรียบร้อย คุณย่าคิดว่าไง โอ้ นั่นมันมั่นคงแล้วไงเนี่ย โอ้ ขอโทษจ้าเอาล่ะมาทำอาหารต่อกัน ย่าทำขนมปังรูปหมีเท็ดดี้ไว้เรียบร้อย ดูสิมันน่ารักแค่ไหน ฮ่าฮ่า มาประกอบแซนด์วิชกันเถอะ มีชีสผักกาดมะเขือเทศ และไข่ต้ม เบคอนด้วย และปิดท้ายด้วยขนมปังปิ้งรูปหมี น่ากินมาก โอ้ เมลิซ่าทำอะไรอยู่ กำลังทอดไก่ค่ะ ดูสิคะ ดูน่ากินกว่าของ KFC อีก เอามาใส่จาน เราใช้ไก่แทนขนมปัง ใส่เบคอนชีสไส้กรอกและซอสอีกมากมาย จากนั้นปิดด้วยไก่อีกชิ้นหนึ่ง พร้อมแล้วไทเลอร์ต้องตื่นเต้นแน่ ลองเลย ทุกคนทำอะไรมาบ้าง มาเริ่มกันที่แซนด์วิชชิ้นใหญ่ที่สุดกันเถอะ มาลองกัน นี่มันเยอะมาก แต่ละชั้นก็อร่อยสุดๆ ผมชอบ แล้วมีอะไรให้ลองอีก โอ้ นี่ไง หมีน้อยน่ารัก มาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย แต่มันซ้ำซากเกินไปอะแล้วจานสุดท้าย โอ้โห ดูไม่ธรรมดาเลย มาลองกัน อร่อยมากๆ แล้วก็อิ่มท้องด้วย พี่เมลิซ่าชันดา ลุยเลย ใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเด็กของฉันดีที่สุดยูฮูหากต้องการแซนด์วิชอร่อยๆติดต่อมานะ ครั้งนี้ทำไข่ดาวให้หน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้เลย ได้เลยฉันต้องการไข่หนึ่งฟอง โยนใส่กระทะ ฮะ ไม่เอาเปลือกนะ โอ้โห ง่ายจัง โยนไข่ใส่กระทะ ธรรมดาไป โยน10 ฟองไปเลยดีกว่า ไทเลอร์กำลังโตและเขาต้องกินเยอะๆ เมลิซ่าทำอะไรของเธอเนี่ย ช่างเถอะฉันไม่เข้าใจเธอจริงๆ ตักไข่ออกจากกระทะและปั้นข้าวเป็นรูปสุนัข ใส่รายละเอียดจากสาหร่าย และจากนั้นเอาไข่มาคลุมเป็นผ้าห่ม โอ้น่ารักจังเลยส่วนย่าทำไข่แบบคลาสสิก ตกแต่งด้วยข้าวโพด ดูเหมือนดอกไม้ ลองได้เลยไทเลอร์ โอ้ยอย่าแหยง ผมไม่กินสิ่งนี้แน่นอน และนี่คืออะไรอะไข่น่ารักจังเลย ผมชอบมาลองกัน โห รสชาติดีมาก โอ้ และจานนี้ล่ะ โอ้โห ลูกหมาน้อยกำลังนอนหลับอยู่ใต้ผ้าห่มไข่เจียว สวยจัง ผมชอบไข่เจียว อร่อยมาก แล้วใครชนะผมตัดสินใจแล้ว คุณย่าชนะ โอ้เย่ย่าชนะแล้วเป็นครั้งแรกเลย ขอบใจจ้ะหลานรักย่าดีใจมาก